สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Prepan Channel กันอีกครั้งนะครับ คลิปในวันนี้มานอกสถานที่ครับ ตอนนี้แพนอยู่ที่ภาวนาเฮาส์เฮาส์โฆษณาของแพนแล้วก็เพื่อนๆเองนะครับ วันนี้แพนนั่งในครัวแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องมารีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวกับครัวครับ วันนี้มากับ Samsung BESPOKE ทั้ง 3 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็มีจุดเด่นมีอะไรที่ไม่เหมือนกันนะครับ จะแต่งครัวให้สวยเนี่ยก็ต้องแต่งด้วย Samsung BESPOKE นะครับ แต่ละตัวจะน่าสนใจขนาดไหนแพนเล่าให้ฟังครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้แพนมารีวิว BESPOKE ในส่วนของครัวนะครับ ซึ่งก็จะมี product ทั้งหมด 3 อย่าง ก็คือตู้เย็นนะครับ มีเตาอบไฟฟ้าแล้วก็เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ซึ่งต้องบอกว่า BESPOKE เนี่ยความเจ๋งของเขาไม่ใช่แค่ความสวย แต่ว่ามีฟังก์ชันที่เยอะมากๆนะครับ ใครที่แต่งครัวมาสวยแล้วเนี่ยแล้วมาตกม้าตายที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยแพนบอกเลยว่าต้องจัดด้วย Samsung BESPOKE ครับ ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกนะครับว่าครัวโทนสีของตัวเองเนี่ยจะเหมาะกับ BESPOKE สีไหนนะครับ Samsung เนี่ยเขาก็มีเว็บไซต์นะครับ BESPOKE Design Studio นะครับ เดี๋ยวแพนใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเว็บที่เราเนี่ยสามารถเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ว่าอยากให้มี BESPOKE ตัวไหนในครัวของเราบ้างนะครับ แล้วก็เลือกสีครัวได้ 3 แบบก็คือสีขาว สีเทา แล้วก็โทนไม้นะครับ ดูว่าครัวของเราเนี่ยเหมาะกับโทนแบบไหนนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าไป สามารถเปลี่ยนสีได้ นอกจากนั้นเนี่ยพอเราเลือกทุกอย่างครบแล้วนะครับ ก็ยังมีบอกด้วยว่าเราเลือกรุ่นอะไรไป ราคาเท่าไหร่ รวมแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถไปลองดูกันได้ที่ลิงก์ในแผ่นใส่ให้ข้างล่างครับ ตู้เย็นที่แพนมีมาวันนี้นะครับ
ก็คือ BESPOKE TopMountFreezer 2 ประตู
หรือว่าชื่อเล่นก็คือ RT42 นะครับ ตู้เย็นตัวนี้นะครับก็มีความเจ๋งก็คือว่าปกติแล้วตู้เย็นสมัยนี้ก็จะเชื่อมต่อแอปได้เกือบหมดแล้วถูกไหมแต่ว่าตู้เย็นของ Samsung เนี่ยมีความฉลาดมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่ามี AI Energy Mode ที่ช่วยให้เราเนี่ยประหยัดพลังงานหรือว่าประหยัดค่าไฟได้มากขึ้น รวมถึงที่บอกไปว่าสามารถเชื่อมต่อแอปได้กับแอป SmartThings นะครับทำให้เราเนี่ยทำฟังก์ชันได้เพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนตู้เย็นฉลาดขึ้นเลยนะครับ ก็คือสามารถดูอุณหภูมิปัจจุบันของตู้เย็นได้นะครับ เปิดปิดการทำความเย็นด่วนนะครับ รวมถึงสามารถดูได้ถึงค่าพลังงานว่าตอนนี้ตู้เย็นเครื่องนี้กินไฟไปแล้วเท่าไหร่ และสุดท้ายฟังก์ชันที่ชอบมากๆนะครับ ก็คือการที่เราสามารถดูได้ว่าตอนนี้ตู้เย็นเปิดหรือปิดอยู่ ถ้าเกิดเราลืมปิดเนี่ยก็จะมี notification แจ้งเตือนขึ้นมาในโทรศัพท์มือถือของเราเองครับ RT42 นะครับก็มีการเคลมว่ามีการเปลี่ยนวัสดุนะครับของการบุผนังตู้เย็นเนี่ยให้บางลง แต่ว่ายังเก็บความเย็นได้เหมือนเดิมนะ
ทำให้ข้างในเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นถ้าเทียบจากรุ่นเดิมถึง 20 ลิตร
เทคโนโลยีนี้นะครับ Samsung เขาเรียกว่า Space Max ครับ สิ่งที่น่าสนใจใน RT42 นะครับก็คือมีตัวเลือกให้มากถึง 7 สีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะแต่งครัวแบบไหน Samsung BESPOKE เอาอยู่แน่นอนครับ และยังมีฟังก์ชันปรับความเย็นได้ถึง 4 ระดับนะครับ ก็เปิดตู้เย็นมามองขวามือสามารถกดได้เลยเลือกได้ 4 ระดับ ระดับแรกนะครับก็จะเป็นการติดลบที่อุณหภูมิ-4นะครับ เหมาะกับการที่เราจะเก็บของสดไว้ได้ถึง 14 วัน โหมดที่2 -1 องศานะครับสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วเอาออกมาแล้วอยากจะทำอาหารทันทีเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดที่ยืดอายุของพวก Dairy Product นะครับอย่างนมหรือว่าเนยนะครับ สุดท้ายเป็นโหมด Power Cool หรือว่าการเพิ่มความเย็นให้เร็วเต็ม Max ภายใน 2 ชั่วโมงครับ อันต่อไปเนี่ยจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับกับ Samsung Convection Microwave นะครับก็สามารถไปลองดูได้นะครับในช่อง Prepan รีวิวไปเมื่อน่าจะปีที่แล้วนะครับหลังใช้งานมาปีนึงเนี่ยต้องบอกตรงว่าชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือน all in one น่ะอบก็ได้นึ่งก็ได้ย่างก็ได้เวฟก็ได้พรูฟแป้งได้หรือแม้ทั้งทอดไร้น้ำมันนะครับก็เลยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แพนเรียกว่าใช้บ่อยมากๆซื้ออาหารมาจะมาเวฟก็เวฟได้จะปิ้งขนมปังจะย่างอันนู้นอันนี้หรือว่าจ้างทอดเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยผมก็ใช้เครื่องนี้หมดเลยนะครับนอกจากความสารพัดประโยชน์แล้วนะครับต้องบอกว่าดีไซน์สวยเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวเลยนะครับก็จะเห็นความ clean แบบนี้นะครับหน้าจอจะมีการบอกเวลานะครับข้างนอกเนี่ยด้วยความเป็นกระจกนะครับก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายรวมถึงภายในเนี่ยก็เป็นเซรามิกนะครับทำให้เราก็ทำความสะอาดง่ายเหมือนกันคุณจะเวฟแล้วเผลอทำอะไรให้มันแบบระเบิดออกมาเลอะเทอะอะไรข้างในเนี่ยก็เอาผ้าเช็ดก็เช็ดออกแล้วนะครับสีที่ Samsung ประเทศไทยมีขายนะครับมีสีเดียวนะครับก็คือสีขาวหรือที่เรียกว่า Clean Porcelain นะครับซึ่งแพนมองว่าก็เป็นสีที่เฮ้ยเอาจริงเข้าได้กับทุกครัวเลยครับมาถึงอันสุดท้ายนะครับกับ ThePlate นะครับอันนี้เป็น product ที่แพนอยากรีวิวมานานแล้วนะครับเพราะว่าเคยเห็นในเน็ตแล้วสวยพอเห็นตัวจริงต้องบอกว่าโอ้โหสวยมากๆนะครับแล้วก็การใช้งานไม่ซับซ้อนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยคือเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่ข้อดีเนี่ยก็คือพอเราวางกระทะที่รองรับการใช้งานกับเตาแล้วเนี่ยจะมีความร้อนเร็วขึ้นทันทีเพราะว่าใช้การเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอันนี้ดีแล้วก็ตอนที่เราใช้อยู่เนี่ยเราสามารถแตะตัวเตาได้นะครับโดยที่ไม่ได้ใกล้กับตรงหม้อนะมันก็จะไม่ได้ร้อนมือนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ความร้อนหรือว่าใช้ขดลวดในการให้ความร้อนนั่นเองการใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะครับก็คือเรากดเปิดนะครับแล้วก็จะมีแบ่งเป็น2เตาแบบนี้ก็คือเตาด้านซ้ายกับด้านขวาแบบแยกอิสระกันนะครับหมายถึงว่าเราสามารถปรุงอาหาร2อย่าง2ชนิดโดยที่ใช้ความร้อนแต่ละฝั่งเนี่ยคนละความร้อนกันได้นะครับสมมติผมเปิดมานะครับก็จะมีเลขตั้งแต่0ถึง9แล้วก็มีตัว P นะครับสำหรับพีคหรือว่าความร้อนสูงสุดที่จะรีดมา 2,000 วัตต์เลยนะครับถือว่าร้อนมากๆแล้วก็ร้อนเร็วด้วยนะครับเราก็สามารถใช้ตรงที่หมุนตรงนี้นะครับในการปรับความร้อนได้นะครับ ThePlate นะครับเขาก็มี preset มาให้ 2 โหมดนะครับก็คือโหมดการทำแพนเค้กที่จะตั้งทั้ง 2 เตาเนี่ยไว้ที่เบอร์ 4 นะครับก็เหมาะกับใครที่ชอบทานแพนเค้กนะครับก็อาจจะใช้โหมดนี้เป็นหลักไม่ต้องมาเสียเวลานั่งหมุนค่าความร้อนให้ตรงกับที่เราต้องการนะครับกับอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมดบาร์บีคิวนะครับโหมดนี้เนี่ยจะแบ่งทั้ง 2 ฝั่งไว้คนละอย่างกันก็เหมาะกับฝั่งหนึ่งย่างผักอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ย่างสเต็กนะครับก็จะมีความร้อนเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 ตามลำดับนะครับนอกจากนั้นเนี่ยลืมบอกไปนะครับว่า ThePlate เนี่ยมี option 2 option นะครับก็คือ option ที่มีแค่เตาแม่เหล็กไฟฟ้ากับ option ที่มีถาดย่างพร้อมฝาปิดแบบนี้มาให้ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าได้ใช้ถาดย่างแน่นอนนะครับคุณก็ซื้อแค่ตัวเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี้ก็ได้ที่ Samsung ประเทศไทยนะครับก็จะมี 2 สีก็คือสีขาวแบบนี้กับสีดำนะครับแพนเลือกเป็นสีขาวเพราะว่าอยากให้ match กับ Convection ที่อยู่ข้างๆแผ่นนี้นะครับแล้วก็ตู้เย็นนั่นเองครับมาถึงการใช้งานนะครับต้องบอกว่า ง่ายจริงๆครับง่ายเหมือนที่ผมบอกเรื่องเตาแม่เหล็กไฟฟ้านั่นแหละก็คือเราเสียบปลั๊กเข้าไฟบ้านนี่แหละแต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดคุณใช้ปลั๊กพ่วงที่คุณภาพอาจจะไม่ดีมากนะครับก็อาจจะมีการสายละลายหรือว่าตัวไฟเนี่ยถูกตัดลงบ้างนะครับทีนี้วิธีจะดูนะครับก็ดูว่าปลั๊กพ่วงของคุณเนี่ยรองรับแอมป์ที่ 16 แอมป์หรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าเวลาที่คุณใช้งานอยู่เนี่ยก็ระวังอย่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นไปด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับถ้าเกิดคุณเสียบเข้าปลั๊กเต้ารับบ้านทั่วไปเลยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าถ้าเกิดปลั๊กพ่วงก็ระวังหน่อยครับเอาละครับจะมาพูดจะมารีวิวอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นภาพนะวันนี้ก็จะมาทำเมนูที่ก็ง่ายๆคิดว่าทุกคนคงจะทำตามได้นะครับจะพยายามใช้ทั้ง3เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ได้เยอะที่สุดนะครับเมนูวันนี้ก็คือแซลมอน two way นะครับแล้วก็มีแครอท puree กับ rocket สลัดนะครับ จะเป็นยังไงไปดูครับ เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูที่แพนบอกไปนะครับก็คือแซลมอน two way กับ rocket สลัดแครอท puree นะครับแล้วก็เพสโต้นะครับก็ประมาณนี้นะการแพนพยายามใช้ทุกอย่างนะอย่างสลัดเนี่ยก็โอเคใช้ความสามารถของตู้เย็นนะครับที่เราซื้อของมาปุ๊บก็พยายามให้มันเย็นทันทีก็ยังคงความสดคงความเขียวได้นะครับแครอท puree นะครับเราใช้ ThePlate นะครับในการที่จะต้มในการที่จะ reduction นะครับส่วนแซลมอนเนี่ยทำเป็น2แบบแบบนึงเนี่ยคือใช้ convection นะครับที่เป็นไมโครเวฟแล้วก็ใช้การย่างด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือเอาไป sear กับกระทะโดยใช้ ThePlate นะครับส่วนเพสโต้อันนี้เราก็ใช้ความสามารถของตู้เย็นเราก็ยังเห็นว่าเพสโต้ยังมีความเขียวอยู่นะครับกระเทียมก็ยังมีสีสันที่สวยงามอยู่นะครับอัลมอนด์แล้วก็ toast ด้วย convection นะครับก็คิดว่าทั้งหมดเนี่ยใช้3อันเนี้ยเพียงพอมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากใช้ BESPOKE เหมือนแพนนะครับก็ลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.samsung.com/th นะครับและสำหรับราคาของ BESPOKE ทั้ง 3 ชิ้นนะครับชิ้นแรกตู้เย็น RT42 หรือว่า BESPOKE 2 Door TopMountFreezer นะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ 22,990 บาทมีให้เลือกทั้งหมด 7 สีนะครับที่แพนเอามาเนี่ยจะเป็นสีขาว Clean White นั่นเองครับทั้งบานบนแล้วก็บานล่างเลยนะครับส่วนชิ้นที่ 2 ก็คือ Convection ด้านหลังแพนนะครับอันนี้มีตัวเลือกสีเดียวนะครับก็คือสีขาว Clean Porcelain ราคาอยู่ที่ 16,490 บาทนะครับส่วนอันที่3นะครับก็คือ ThePlate นั่นเอง ThePlate เนี่ยจะมี2 option นะครับ option แรกเนี่ยก็คือ option ที่มีเพียงแค่เตาแม่เหล็กไฟฟ้าราคาจะอยู่ที่ 9,240 บาทแต่ถ้าเกิดมีถาดย่างกับฝาปิดนะครับจะเป็นราคา 13,330 บาทมีให้เลือก2สีนะครับก็คือสีขาวกับสีดำและพิเศษนะครับถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วใส่โค้ดส่วนลด Prepan นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้สะกดแบบนี้นะได้ส่วนลด 10% นะครับสูงสุด 1,000 บาทแล้วก็ถ้าเกิดกดลิงก์ด้านล่างนะครับใน description ก็จะเป็น affiliate link นะครับถ้าเกิดกดเข้าไปเนี่ยผมก็ได้เปอร์เซ็นต์นิดหน่อยแหละถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนก็ฝากกดลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับสุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Prepan ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ